สวัสดีครับ พบกับฮีโร่สุรินทร์นะครับ วันนี้ฮีโร่มาแจกสูตรยาฆ่าหญ้า ผมฉีดผมทิ้งไว้ สิบห้า วันนะครับ มันจะเห็นผลเปลี่ยนแปลงในอาทิตย์หนึ่งนะครับ แต่ว่ามันยังตายไม่ดี ทิ้งไว้ สิบห้า วัน ถึงค่อยเห็นผลเปลี่ยนแปลงเห็นชัด ผมเอาไม้กั้นไว้นะ ระหว่างฝั่งฉีดกับฝั่งไม่ได้ฉีดนะครับ ฝั่งนู้นด้วย ผมทำไปแล้วคลิปแรกนะผมดันไปลบออกนะครับ มัน error นี่นะครับ ทิ้งไว้ สิบห้า วัน ที่แรกนะครับ ไม่มั่นใจว่าเขาจะตายหรือเปล่านะครับ ผมฉีดไปสรุปมันตายนะครับ เห็นไหม เห็นชัดเลย แล้วก็ที่ผมฉีดวันนั้นคือมันมีละอองเข้าไป ละอองลมทำให้ต้นถั่วผมที่วางไว้ในคอกเนี่ย โดนละอองไปด้วย ตายด้วยครับ โซนฝั่งนี้ก็ตายแบ่งชัดเลย เห็นชัดเลย ไปดูวิธีการทำกันนะครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ฉีดตรงนี้นะ เพราะว่าต้นแตงโมผมกำลังเกิด เดี๋ยวละอองเขาจะไปโดนอีกนะครับ จะจะจะให้ดู ไปเราไปทำไปดูวิธีการทำกัน ทำไม่ยากครับง่ายๆ ไป นี่นะครับ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมี เพื่อนๆจะต้องมีนะครับ คือเกลือ หนึ่งถุงนะครับ น้ำส้มสายชูนะครับ ขนาด สองร้อยมิลลิลิตรนะครับ หนึ่งขวด แล้วก็สไลด์เป็นตัวจับ เป็นสารจับใบนะครับ แล้วก็สเปรย์ แล้วก็อันนี้ที่คนละลายนะครับ สูตรนี้เพื่อนๆสามารถใช้ได้กับ ถ้าใช้เกลือหนึ่งถุงนะครับ กับน้ำส้มสายชูหนึ่งขวดนะครับ อัตราการใช้ก็อยู่ที่น้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลิตรนะครับ ต่อการใช้ครั้งหนึ่ง แต่ของผมมันเป็นสวนเล็กๆไง ผมก็จะมาทำใน ผมจะทำอัตราส่วนเต็มนะครับ แต่ว่าผมจะแบ่งใช้แค่สเปรย์เล็กๆนิดเดียวนะครับ มามาเริ่มทำกันเลย ย้ำนะครับ เพื่อนๆสามารถใช้กับน้ำ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ลิตรนะครับ อันดับแรกนะครับ ใส่เกลือลงไปก่อนเลย หนึ่งถุง สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรเข้มข้นมากเลยนะ เกลือ สองร้อย กรัมนะครับ ห้า บาท ทำถ้าฉีดไม่หมดก็แบ่งนะครับ แบ่งไว้ ใช้เก็บได้นานเดือนหนึ่งนะครับ น้ำส้มสายชูหนึ่งขวด น้ำส้มสายชูใส่ลงไปหนึ่งขวดนะครับ ขั้นตอนนี้ระวังหน่อยนะครับ อย่าให้มันเข้าตา แล้วทำการคนนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากยุ่งยากเลย เติมซันไลต์ ซันไลต์เราจะเติมตอนนี้หรือว่าเติมตอนที่ เราไปผสมน้ำฉีดก็ได้นะครับ ซันไลต์หนึ่งช้อน แล้วคนจนกว่าเขาละลาย ผมจะใช้ในปริมาณของ อันนี้เป็นหนึ่งลิตรนะครับ สเปรย์ ผมใช้สเปรย์อีบ็อกซี่นะครับ หนึ่งลิตร แล้วก็กรองจะกรองด้วย ใช้ผ้าขาวบางกรองขวด อัตราใช้ต่อหนึ่งลิตรนะครับ อยู่ที่ห้าช้อนนะครับ ห้าช้อน แต่อยู่ที่ส่วนผสมของเราด้วยนะ น้ำ ปริมาณการเจือจางน้ำนะครับ นี่ผมเข้มข้นหน่อย สี่ ห้า อันนี้เราก็ยังสามารถเก็บไว้ได้นะ ผมจะเพิ่มซันไลต์ไปนิดนึง แล้วก็เติมน้ำเข้าไป ให้ได้ปริมาณหนึ่งลิตร ขั้นตอนนี้ระวังระวังหน่อยนะ ตอนนี้ผมก็เติมน้ำเต็มแล้วนะครับ เต็มแล้ว ต่อไปก็ไปทำการฉีดได้เลย เห็นไหมครับ ไม่ได้ยากเลยนะ ง่ายๆ วิธีการเก็บรักษาก็เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไอหัวเชื้อตัวนี้นะ เก็บไว้ในที่ร่มนะครับ ไม่แนะนำให้ฉีด ตรงที่บริเวณที่มัน น่าจะมี ไส้เดือนนะครับ ไม่แนะนำนะครับ เพราะว่ามันจะส่งผลกับไส้เดือน ซึ่งเป็นตัว ช่วยในการบำรุงดินของเรานะครับ ไส้เดือน เนี่ยเพียงแค่นี้นะครับ ไปเราไปฉีดกัน ไปฉีดกันเลย เนื่องจากลมแรง สามารถใช้ได้กับพืชใบกว้างใบแคบได้หมดเลยนะครับ แรงมาก เนี่ยแล้วก็เพื่อนก็ฉีดไปทั่วนะครับ ตอนนี้ลมมันลมมันแรงมากเลยดู ดู ลมมันไปทางนี้เห็นไหมครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆไปฉีดได้นะครับ เพื่อนๆทิ้งไว้หนึ่งอาทิตย์นะครับ จะเห็นผล ระยะเวลาสามวันแรกอ่ะเขาจะเริ่มเฉานะครับ เริ่มแบบนั้นนะ เนี่ยเฉาแบบนี้ เฉาเฉา แต่อาทิตย์หนึ่งจะเริ่มเหลืองนะครับ พอสิบห้าวัน แบบนี้เลย ตายเรียบนะครับ เออ ที่แรกผมไม่คิดว่ามันจะตายเนาะ ผมก็เลยลบคลิปไปนะครับ แต่สุดท้ายโอ้โห สิบห้าวันหลังจากนั้นตายนะครับ ผมก็เลยมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูใหม่อีกรอบหนึ่ง สาเหตุที่ผมไม่ฉีดตรงนี้คือ เดี๋ยวผมเอาไปให้ดูใกล้ๆ ตรงนี้มันมีต้นแตงโมที่ผมกำลังปลูกนะครับ ออก ติดติดลูกแล้ว ฉีดไม่ได้ครับ ลม มีต้นแตงโมที่ผมกำลังปลูก ตรงนี้ก็หญ้า ตรงนี้เป็นปลูกตะไคร้หมดเลยนะ แต่เขายังไม่ขึ้นนะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆสามารถไปลองทำตามได้นะครับ สูตรนี้ฮีโร่ทำแล้วได้ผลนะครับ เห็นชัดเลยว่าตายนะครับ มีความแตกต่างกันมาก ไปลองทำตามได้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าคิดว่าคลิปของฮีโร่มีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับ กดแชร์ให้กับคนที่ยังไม่ดูคลิปนี้เนาะ แต่ไม่แนะนำให้ฉีดกับดินที่เราปรุงไว้ เดี๋ยวมันจะมีไส้เดือน ไส้เดือนอาจจะตายได้นะครับ วันนี้ฮีโร่ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดติดตามนะครับ